ลูกเกิดมาน้ำหนักเกินแบบนี้ควรตกใจดีไหม ถ้ากำลังเจอปัญหาเดียวกัน รีบมาดูสาเหตุที่ทำให้ลูกเราน้ำหนักเยอะกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ บ้านไหนกำลังแปลกใจกับน้ำหนักตัวลูกแรกเกิดบ้างคะ โดยทั่วไปแล้วทารกแรกเกิดจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 ถึง 4 กิโลกรัม ถ้าลูกของเราน้ำหนักเกินกว่านี้ แสดงว่าเกินกว่าเกณฑ์ค่ะ แต่คุณแม่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะน้ำหนักตัวเกินไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เพียงแต่น้ำหนักในตอนนี้จะส่งผลไปยังสุขภาพของลูกในอนาคตได้ ถ้าไม่ได้รับการควบคุมน้ำหนักให้ดี มาดูสาเหตุที่ทำให้ลูกเกิดมาน้ำหนักเกินกันค่ะ สาเหตุที่ทารกเกิดมาน้ำหนักเกิน สาเหตุที่ 1 แม่มีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์ ช่วงตั้งครรภ์แม้จะไม่สามารถควบคุมน้ำหนักได้มากนัก แต่ถ้าเผลอกินจนเพลิน ลืมไปว่าลูกในท้องได้รับอาหารตามไปด้วย ทำให้ทั้งแม่และลูกมีน้ำหนักเกินไปพร้อมกันค่ะ ดังนั้นช่วงตั้งท้องทานอาหารในแบบควบคุมน้ำหนักไปในตัว แต่ไม่ลดน้ำหนักนะคะ นั่นคือการทานอาหารให้ครบโภชนาการทุกมื้อ หลีกเลี่ยงของหวานและมีน้ำมันสูง ที่สำคัญแบ่งทานทีละมื้อน้อยๆ หลายมื้อ จะช่วยให้กระเพาะค่อยย่อย และไม่สะสมอาหารค่ะ สาเหตุที่ 2 แม่เป็นโรคเบาหวาน ไม่ว่าจะเป็นก่อนตั้งท้องหรือเพิ่งเป็นช่วงท้อง ทำให้ทารกมีโอกาสเกิดมาน้ำหนักเกินได้เช่นกันค่ะ เพราะน้ำตาลในเลือดของคุณแม่สูงมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของเรามีน้ำหนักตัวเกิน และดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย งดทานอาหารรสหวาน น้ำตาลสูง และอาหารที่มีไขมันสูงด้วยนะคะ สาเหตุที่ 3 อายุครรภ์ที่เกินกำหนด สำหรับคุณแม่ที่มีอายุครรภ์เกินกว่า 40 สัปดาห์ รวมถึงเคยผ่านการมีลูกมาแล้ว อายุครรภ์ที่ยาวนานจะทำให้ทารกในท้องเติบโตจนน้ำหนักเกินกว่ากำหนดได้ค่ะ ถ้าใกล้ระยะคลอดแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววอาการเตือนคลอด ให้รีบพบแพทย์ที่ดูแลครรภ์ของเรานะคะ ทารกน้ำหนักเกินส่งผลกับลูกอย่างไรบ้าง แม้ว่าลูกเกิดมาน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์ก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติค่ะ แต่ถ้าไม่รีบควบคุมน้ำหนักตั้งแต่ตอนนี้ก็ทำให้ทารกเสี่ยงป่วยในอนาคตได้
Okay.
เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หลัง 6 เดือนแรก
Okay.
การฝึกลูกให้เคยชินกับการทานผักผลไม้ จะยิ่งช่วยให้ทารกควบคุมน้ำหนักได้มากขึ้นค่ะ และหลีกเลี่ยงการให้ขนมทอดกรอบ และขนมหวานกับลูก ในช่วงอายุ 1-3 ปีแรกนะคะ เท่านี้คุณแม่พอทราบแล้วใช่ไหมคะ การดูแลสุขภาพตัวเองและควบคุมน้ำหนักตั้งแต่ตอนท้อง เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะการที่เราดูแลตัวเองเปรียบเสมือนดูแลสุขภาพลูกในท้องไปด้วย ใส่ใจเรื่องน้ำหนักตัวเองตอนนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกเรานะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย